ดีครับ เช้านะฮะที่ริมโขงนะฮะที่ประภาพันธ์ชมโขง เป็นคลิปที่2นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว ในระหว่างที่รอสมาชิก ครอบครัวแล้วก็ทีมงานมารับประทานอาหารเช้านะฮะ ผมก็ได้มีโอกาส ได้รู้จักกับ คุณพี่บุญยฤทธิ์ราชบุรีนะฮะแล้วก็คุณพี่ผู้หญิงด้วยนะ ซึ่งกำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ คุณพี่เขานะครับทำกิจการเกี่ยวกับ ต้นไม้พันไม้พันธุ์พืชที่ราชบุรี นะแล้วก็ได้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ที่ผมกำลังรับประทานอยู่เนี่ย นะดื่มอยู่เนี่ยนะ เป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกายนะครับ ซึ่งพี่บุญยฤทธิ์นะฮะ ให้ชิม นะ ทานอาหารนะอร่อยนอนหลับสบาย องค์ประกอบนะฮะ ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับ หลังไมค์ อันนี้เพื่อนนักประชา 5/36 นะซึ่งเป็นกำลังสำคัญ ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่จะช่วยกันสร้างสรรค์ประเทศชาติ <coughs> ในช่วงนี้ก็มีโอกาส ได้พบปะเจอนะครับเพราะเป็นช่วงของงานทอดกฐิน วันนี้ก็มีกฐินที่วัดศรีเมืองนะครับ โดย อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ท่านพุทธิพัฒน์นะนำมาทอด เมื่อวานเป็นกฐินพระราชทานของกรมเลยนะของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เจอเสมา เจอประภัย แล้วก็อนุสรณ์และอีกหลายๆคนไม่ได้ทักทายปรเมศด้วยนะครับ เขาแต่งชุดขาวมาร่วมงานด้วยนะฮะ พรุ่งนี้ที่ยโสธรนะเป็นกฐินของกระทรวงเลยนะโดยท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมแล้วก็ หัวหน้าหน่วยงานสำคัญก็คงเดินทางมา โดยเฉพาะพมจ.แต่ละจังหวัดนะฮะ เพื่อนนักประชา 5/36 คงจะไป พบปะเจอกันที่นั่นแหละนะครับ เพิ่งเป็นสมาชิก ของกลุ่มไลน์นักประชา 5/36 นะเมื่อวันซืนโดยเสมาชวนเข้ากลุ่มนะฮะ ทุกคนก็คงจะติดตาม ว่าเชิดชัยกลางสาธรนี่เขาไปอยู่ไหนก็ทำอะไรนอกจากเลี้ยงลูกแล้วนะ กำลังจะขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อ ชีวิต และสังคม นะฮะ อาจจะในมูลนิธินะฮะตอนนี้ได้ไป ร่วมงานกับทางมูลนิธิหทัยทิพย์ลาดพร้าว 99 ก็ไปผลักดันโครงการนี้แหละโครงการให้ตั้งศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม เพราะว่ารากฐานของชีวิตคือการศึกษานะ รากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษา นะครับ บ้านเมืองของเรานี่ไปไม่ถึงไหนก็เพราะเรื่องการศึกษานี่แหละนะครับ การศึกษามุ่งเน้นปริญญามุ่งเน้นใบประกาศแต่ไม่ได้มุ่งเน้นปัญญา นะฮะเมื่อเราไม่มีปัญญาเราก็ไม่สามารถที่แก้ไขปัญหาได้ เจอปัญหาแล้วก็ถอยนะอุปสรรคปัญหายิ่งมีมากมาย ในสังคมยุคนี้นะโลกยุคนี้ต้องแข่งขันกัน นะ ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ ภัยธรรมชาติภัยจากมนุษย์เองนะลูกหลานของเราจะเติบโตมาอย่างไร นะครับและสื่อทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้ สร้างสรรค์เท่าที่ควรนะ สื่อสารมวลชน โลกของ ดิจิตอลนะทะลุทะลวง โลกสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียเนี่ย เราไปเป็นเหยื่อนะแทนที่เราจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่างผมเนี่ยนะตั้งโน้ตบุ๊กที่ริมโขงเลยเช้านี้นะครับแล้วก็บันทึก เรื่องราวต่างๆเก็บเกี่ยวบรรยากาศด้วยนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนให้ฟังด้วยว่า สิ่งที่เชิดชัยกลางสาธรซึ่งมีสโลแกนหลายเดือนมาแล้วว่าคนกล้ามหาเงาะเนี่ย นะครับขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม เชื่อมชีวิตผู้คนเป็นหนึ่ง แบ่งปันสิ่งที่มีสร้างแผ่นดินแห่งความสุขนิรันดร์ เนี่ยนะ ก็นำรูปนะที่ไปถ่ายกับ คนใหญ่คนโตผู้มีอำนาจมั่งนะกับผู้ที่ทำงานพัฒนา ขับเคลื่อน พลังให้เกิดขึ้นในสังคม นะฮะ ในสถานที่ต่างๆในช่วงระยะเวลาประมาณเดือนเนี่ยนะที่ได้เดินทางไปร่วมงานกับทางทีมงานมูลนิธิเนี่ยนะครับ แล้วก็นำ เขาเรียกว่า นำกำลัง ที่ได้นะจากผู้มีกำลังผู้มีอำนาจเนี่ยลงไปสู่ ผู้ด้อยโอกาส นะ สังคม ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ อยู่กันแบบน่าสงสารนะ ก็คือ พ่อก็ติดเหล้าแม่ก็ติดเหล้าลูกก็ยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วพวกนี้จะเติบโตมาอย่างไร ราชการที่ทำก็เพียงแค่ผิวเผินแต่เท่านั้นเอง งั้นท่านก็คงจะทราบดี ผมถึงบอกว่ามันเป็นโอกาสของเพื่อนๆแล้วนะครับ นอกจากว่า เราจะอยู่ในกรอบ ในระบบที่มันเป็นอยู่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะมีโอกาสที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงผู้นำสังคมเนี่ย ก็อยากให้ทำงาน ใน เขาเรียกว่าลึกกว้างไกลสูงละเอียด นี่คือการเกิดผลที่แท้จริง ความคิดความอ่านของเราเป็นไงลึกซึ้งเพียงพอไหมกว้างไหมลึกคับแคบไกลไหม สูงไหมจิตใจสูงไหมหรือจิตใจต่ำละเอียดหรือมันหยาบกระด้าง เพราะงั้นใช้เวลาเท่ากันนะใช้เวลาเท่ากันแต่ผลงานมันต่างกันแต่เราไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้นะไม่ได้คำนึงมากมาย พูดไปก็อาจจะมีคนไม่ชอบขี้หน้าก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคมนั้นเนี่ยเราจะต้องเชื่อมชีวิตของผู้คน ผู้คนหลากหลายสถานะ หลากหลายความรู้ประสบการณ์เนี่ยนะเชื่อม เป็นทุนทางสังคม ไม่ได้จำเป็นที่ต้องมีเงินมีทองอะไรหรอกบางคนก็มีเงินร่ำรวยบางคนก็มีรถมีลามีที่ดินมีอาคารสถานที่บางคนก็มีความรู้มีประสบการณ์มีเทคนิคมีเทคโนโลยี แล้วก็เชื่อมผู้คนเข้ามา เชื่อมเพื่อเป็นหนึ่งนะ ให้มีความเป็นเอกภาพให้มีความสามัคคีกัน ถ้าไปคนละทิศคนละทางเนี่ยมันก็ไม่มีพลังรวมศูนย์เพียงพอนะให้มันเป็นหนึ่ง แล้วเป็นหนึ่งเพื่ออะไรก็เพื่อแบ่งปันสิ่งที่มีผมใช้คำว่าสิ่งที่มีนะ สิ่งที่มีที่เป็นที่อยู่เนี่ยนะครับ คนอื่นก็มีอย่างไร มันไม่สำคัญว่าตัวเราเนี่ยภูมิใจในสิ่งที่เรามีอย่างไรมากกว่านะ แบ่งปันสิ่งที่มีนะครับ สร้างแผ่นดิน สร้างแผ่นดินแห่งความสุขนิรันดร์ ความสุขทุกวันนี้มันไม่นิรันดร์นะไม่เสถียรเนี่ยความสุขก็กระท่อนกระแท่น สุขบ้างทุกข์บ้างไม่ยั่งยืน สุขแท้มันต้องสุขแท้จริงสุขที่ยั่งยืนมั่นคงก็เรียกว่าสุขนิรันดร์นิรันดรเป็นอมตะ เนี่ยชีวิต แล้วว่าคำว่าแผ่นดินแห่งความสุขเนี่ยบางคนก็อาจจะนึกถึงว่าให้ไปทำเกษตรหรือเปล่าไม่ใช่คำว่าแผ่นดินคือที่ที่เราอยู่นี่แหละไม่ว่าจะเป็น ในครอบครัวในองค์กร ในที่ทำงาน หรือเนี่ย ตรงเนี้ยดินแดนบริเวณสิ่งแวดล้อมสถานที่ที่เราอยู่เนี่ย เรียกว่าแผ่นดินหมดเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้มันเกิดความสุข ลองต้องถามตัวเองนะมันสุขไหมล่ะสุขนิรันดร์ไหมสุขที่มีอยู่เนี่ย แต่ถ้ามีก็ต้องพูดคุยกัน ก็ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับถ้าหากว่า กระผมต้องเข้าไปในจังหวัดในอำเภอที่ท่านทำงานอยู่เพื่อจะขับเคลื่อนคำว่าศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม เพื่อชีวิตของตัวเราเอง นะ ก็ผมก็เริ่มจากชีวิตของผมเองนี่แหละ นะฮะ หลังจากนั้นก็พยายามที่ถ่ายทอดแบ่งปันให้กับครอบครัวคนรอบข้างให้มีชีวิตที่มันสดใสมีชีวิตชีวา ไม่ใช่ชีวิตที่มันแห้งเหี่ยวนะเป็นชีวิตที่มีชีวา ตอนนี้เมื่อชีวิตของเรามีชีวาแล้วเรามีความสุขแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่ไปช่วยเหลือสังคมได้ นะเราก็จะมอบความรัก ให้กับสังคมคนในสังคมได้แต่ถ้าเรามีความทุกข์เนี่ยเราจะไปมอบให้ได้อย่างไร มองไปทางไหนก็มีแต่หน้าตาบึ้งตึงไม่มีการยิ้มแย้มแจ่มใส มันจะเป็นไปได้อย่างไรก็ได้จะทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ขอฝากนะฮะก็ทักทายเพื่อนนักประชา 5/36 เป็นสำคัญที่สุด นะครับ เสมาชวนเข้ากลุ่มนะฮะ ก็หวังว่าคงไม่ทำให้ กระทบกระเทือนจิตใจเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะ เกิดมาก็มาตัวเปล่าตายไปก็ไปตัวเปล่าสิ่งที่เหลือก็คือเสบียงบุญนั่นแหละ นะคุณงามความดี นะฮะ แล้วเวลาเราจากไปเขาไปยกย่องเราในงานศพเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนล่ะใช่ไหมครับ ความจริงคือปัจจุบันนี้แหละขณะนี้แหละ เราได้ทำอะไรให้มันเต็มที่หรือยังเต็มกำลังหรือยัง นะฮะเราก็ตอบตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ นะมาเชื่อมผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว นะครับแบ่งปันสิ่งที่มีสร้างแผ่นดินแห่งความสุขนิรันดร์ซึ่งกำลังขับเคลื่อนอยู่ ในรายละเอียดนะฮะผมเข้าไปคงได้พูดคุยกับ พี่น้องนะฮะ และศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคมเนี่ยนะครับ ระยะแรกๆก็คงจะขับเคลื่อนนะครับ สามเรื่องใหญ่ๆด้วยกันเรื่องแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองก็คือพลิกดินเป็นทอง ใช้ พระราชดำรัสของในหลวงของเราเนี่ยแหละเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแหละเข้าไปขับเคลื่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ เรื่องของคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน คนไทยทุกวันนี้ไม่ค่อยกล้าคิดกล้าฝัน คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะฮะอยู่กับปัญหาอยู่กับอุปสรรคตลอด เราต้องไปช่วยสร้างฝันนะฮะ ขนาดฝันยังไม่กล้าฝันแล้วจะไปทำมาหากินอะไรได้ต้องฝันก่อน นะครับ เนี่ยโลกที่เขาก้าวหน้าประเทศที่เขาก้าวหน้าเขากล้าคิดกล้าฝันทั้งนั้นนั่นแหละแต่คนไทยไม่ค่อยกล้าคิดกล้าฝันเท่าไหร่นะครับ นั่นคือเป็นโครงการที่ต้องไปขับเคลื่อนนะ ต่อมาเรื่องของโชว์รูมหรือคลับเมาดิบและหักดิบ ทำไมก็เพราะวัยรุ่นเนี่ย เด็กเนี่ยมันชอบสนุกสนานเพลิดเพลินนะไม่ใช่เฉพาะเด็กกับผู้ใหญ่เหมือนกัน ไปไหนก็เมาร้องรำทำเพลงเปิดเพลงดังลั่นเลยแต่ต้องเจือปนไปด้วยแอลกอฮอล์นะ เรามาเมาดิบกันสินะ คือเมาโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพายาเสพติดเนี่ยนะเราต้องเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างนะครับ พอหลังจากนั้นนะฮะเราจะต้องหักดิบด้วย คำว่าหักดิบคือเปลี่ยนโดยฉับพลันนะ มันจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีคนในสังคมนี่มีแน่นอน เราจะต้องไปบันทึก ไปนำเสนอไปค้นคว้าค้นหานะ คนที่เขากล้าหักดิบไม่ว่าจะหักดิบด้วยเรื่องราวใดๆก็ตาม นะฮะ ที่พูดอยู่นี่พูดอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะ ริมแม่น้ำโขงในวันที่6นะฮะวันที่6เดือน พฤศจิกายน2558เวลาขณะนี้ก็ 7 โมงนิดๆแล้วนะครับ ก็มีพี่น้องของเรานะฮะก็เริ่มมารับประทานอาหารเช้าแล้วที่โรงแรมนะฮะ ผมขอนำภาพตรงนี้ไป ให้สัมผัสบรรยากาศริมโขงนะฮะบรรยากาศริมโขงแล้วก็บรรยากาศ อาหารเช้านะครับ ของที่นี่ นี่ครับ ภาพอาจจะดูไหวๆนิดหน่อยนะฮะ ดูไหวๆบ้างนี่ครับ เมื่อวานก็ไปฝั่งนู้นมาฝั่งเวียงจันทร์นะโดยเพื่อน บริการ นะฮะ ดูแลอย่างดีเลยประภัยคามวุฒิทุกครั้งเลยนะฮะเพื่อน ซาบซึ้งตรึงใจมากนะครับ คง ตอบแทน เพื่อน นะฮะด้วย ตั้งอกตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อสังคมนี่แหละนะเพื่อนนะ ครับเพื่อนทุกคนด้วยนะครับที่มาได้กล่าวขวัญถึง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับนี่ก็13 นาทีเข้าไปแล้วนะครับ